เรือหลวงนเรศวร HTMS Naresuan หมายเลขประจำเรือ เอฟ เอฟ จี สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นเรือฟริเกตติดอาวุธนำวิถีของกองทัพเรือไทยที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการปกป้องอธิปไตยทางทะเลและสนับสนุนภารกิจทางยุทธวิธีต่างๆของประเทศเรือถูกตั้งชื่อตามสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วีรกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถในศึกยุทธหัตถีและการป้องกันบ้านเมือง การตั้งชื่อนี้จึงเป็นการให้เกียรติและสื่อถึงความกล้าหาญอดทนและความรักชาติของทหารเรือไทยเรือหลวงนเรศวรสร้างขึ้นตามแบบเรือฟริเกตชั้นนเรศวร ซึ่งกองทัพเรือไทยจัดหาสองลำคือเรือหลวงนเรศวรและเรือหลวงตากสิน HTMS ทักษิณ เอฟ เอฟ จี สี่สองสอง ทั้งสองลำได้รับการออกแบบและสร้างโดยบริษัท China State Shipbuilding Corporation ซี เอส เอส ซี ของจีนโดยมีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับความต้องการของกองทัพเรือไทยการก่อสร้างเริ่มขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และเรือหลวงนเรศวรได้เข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. ศาลา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โครงสร้างของเรือถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงและทนทานต่อการปฏิบัติการในทะเลหลวง ตัวเรือมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร กว้างประมาณ สิบสาม เมตร และมีระวางขับน้ำเต็มที่ราว สามพัน ตันขับเคลื่อนด้วยระบบ Combined Diesel or Gas ซี โอ ดี โอ จี ซึ่งใช้เครื่องยนต์ดีเซลสำหรับการเดินเรือประหยัดพลังงานและใช้เครื่องยนต์ก๊าซเทอร์ไบน์เมื่อต้องการความเร็วสูงสุด สามารถทำความเร็วได้ประมาณ สามสิบสอง นอต และมีพิสัยปฏิบัติการไกลกว่า สี่พัน ไมล์ทะเล การออกแบบภายในเรือเน้นความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน ทั้งพื้นที่สำหรับลูกเรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นายรวมถึงนายทหารและพลประจำเรือ ระบบอาวุธของเรือหลวงนเรศวรได้รับการติดตั้งอย่างครบครันเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทั้งทางอากาศ ทางผิวน้ำและใต้น้ำอาวุธหลักประกอบด้วยปืนเรือ โอ ที โอ เมลาร่าขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร แบบ Super Rapid ติดตั้งบริเวณหัวเรือเพื่อใช้โจมตีเป้าหมายผิวน้ำและอากาศ นอกจากนี้ยังมีระบบปล่อยอาวุธปล่อยนำวิถีต่อต้านเรือรบ Anti-Ship Missile แบบ อาร์ จี เอ็ม แปดสิบสี่ Harpoon ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งสามารถโจมตีเป้าหมายได้ในระยะไกลและมีความแม่นยำสูง รวมถึงระบบปล่อยอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบ Sea Sparrow หรือ อี เอส เอส เอ็ม สำหรับป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ถึงปานกลาง ระบบต่อต้านเรือดำน้ำประกอบด้วยท่อยิงตอร์ปิโดขนาด สามร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร สำหรับตอร์ปิโดเบาแบบ เอ็ม เค สี่สิบหก และระบบโซน่าตรวจจับเรือดำน้ำที่ทันสมัย เรือหลวงนเรศวรยังมีดาดฟ้าบินและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์สำหรับปฏิบัติการร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ เช่น เอส เจ็ดสิบ บี ซี Hawk หรือ Super Lynx สามร้อย ซึ่งช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวน ค้นหาและโจมตีเรือดำน้ำรวมถึงการลำเลียงกำลังพลและสิ่งของบรรเทาสาธารณภัย ในช่วงปีพ.ศ. ศาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เรือหลวงนเรศวรและเรือหลวงตากสินได้รับการปรับปรุงระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ครั้งใหญ่ ภายใต้โครงการปรับปรุงเรือฟริเกตชั้นนเรศวร Naresuan-class frigate Midlife Upgrade โดยมีบริษัทซาบของสวีเดนเป็นผู้ดำเนินการอุปกรณ์ที่ได้รับการติดตั้งใหม่ได้แก่ ระบบบริหารการรบ Combat Management System ลบเก้า แอล วี เอ็ม เค สี่ เรดาร์ตรวจการสามมิติ C Giraffe เอ เอ็ม บี ระบบควบคุมการยิง ซี อี อาร์ โอ เอส สองร้อย ระบบอาวุธปล่อยนำวิถี อาร์ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบสอง อี เอส เอส เอ็ม และระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลทางยุทธวิธี Link สิบหก และ Link สิบเอ็ด ทำให้เรือมีความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศและการรบหลายมิติมากขึ้น รวมถึงสามารถปฏิบัติการร่วมกับเรือและอากาศยานของประเทศพันธมิตรในกรอบความร่วมมือต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดเวลาที่ประจำการเรือหลวงนเรศวรได้เข้าร่วมภารกิจสำคัญทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่นการซ้อมรบร่วมกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาในโครงการ CARAT และ Cobra Gold การลาดตระเวนรักษาความปลอดภัยทางทะเลในอ่าวไทยและทะเลอันดามัน การคุ้มกันเรือสินค้าและเรือโดยสาร การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล และการบรรเทาสาธารณภัยในช่วงเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ นอกจากนี้เรือหลวงนเรศวรยังเคยถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจต่อต้านการละเมิดกฎหมายทางทะเลในพื้นที่น่านน้ำสากล รวมถึงการเข้าร่วมกองกำลังผสมปราบปรามโจรสลัดในอ่าวเอเดน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพร้อมรบและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจระหว่างประเทศ ภารกิจเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของกองทัพเรือไทยในเวทีโลกและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศคู่ค้าและพันธมิตร แม้ว่าเรือหลวงนเรศวรจะเข้าประจำการมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วแต่ด้วยการปรับปรุงและบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง เรือยังคงมีสมรรถนะที่สูงและสามารถรองรับภารกิจได้อีกหลายปีข้างหน้า ปัจจัยนี้สะท้อนถึงการบริหารจัดการทรัพยากรของกองทัพเรือไทยอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการวางแผนการปรับปรุงเรือให้สามารถปรับตัวเข้ากับเทคโนโลยีและภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย เรือหลวงนเรศวรจึงไม่ใช่เพียงยุทโธปกรณ์ทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของชาติไทย เป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถของกองทัพเรือในการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศทั้งในน่านน้ำและนอกน่านน้ำ และยังเป็นสื่อกลางในการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับนานาชาติ ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนสคริปต์ในสไตล์บรรยายสารคดีทหาร ให้เหมาะกับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับเรือหลวงนเรศวรได้เลย คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนั้นต่อเลยไหม